สวัสดียามเช้าค่ะ ในไม่แต่งเลยนะ สดๆเลยนะคะ พามาดูต้นไม้ยามเช้าที่บ้านของเราปกติไม่ค่อยได้พาดูนะคะ วันนี้ก็เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนะคะ อันนี้คืออันนี้นะคะ เขียวสวยเลยใช่ไหมเพราะว่าเราที่พาดูเขาไม่ใช่อะไรรถไม่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะมันก็มีเวลา มันก็ถ่ายได้สะดวกนะคะนี่ ต้นบอนไซของคุณผู้ช่วยนะคะ ตอนนี้ก็เขียวสวยเลยนะคะ ให้ดูไกลๆอย่างนี้นะคะ สวยเลยค่ะ ทรงกำลังดีนะคะ มีหลายต้นนะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่งของเขา ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวพาดูต้นดอกพุดที่บ้านนะคะ ดอกพุดกำลังออกงามๆเลยต้นพุดของเรานะคะ ดอกกำลังงามๆเลยนะ นี่ใบบอนของดิฉันเองนะคะ กำลังสวยเลย หนึ่งต้นนะคะหลายใบหลายแบบนะคะปลูกรวมกันนะคะ ชอบเลี้ยงบอนค่ะ อันนี้เป็นบอนลูกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ พอแล้วมันจะแปรผันเอง นี่อันนี้ดอกพุด เอาดอกสวยดีนะคะ อันนี้อันนี้เป็นดอกแล้วเมื่อกี้มันตูมใช่ไหมคะ อันนี้ลูกนะคะ ลูกส้มๆมามีลูกด้วยนะคะ หอมเลย กำลังหอมเลยนะคะ อันนี้คือมันมีลูกแล้วนะ ยังออกดอกแบบไม่เต็มที่ยังตูมอยู่นะคะ เดี๋ยวพอมันออกบานนะจะสวยมากๆนะคะ เห็นไหมอันนี้มันมีลูกซ่อนอยู่ ลูกแดงๆเอ๊ะมีมีลูกด้วย แต่น่าจะทานไม่ได้นะคะ ไว้สำหรับเพาะเมล็ดต่อไป แต่ไม่เคยเก็บเมล็ดเขาเลยนะ แต่ไม่เคยเก็บเลย ว่าจะเพาะได้ไหม อันนี้ของเรานี่ดูต้นของเราอยู่ตรงนู้นต้นที่เราถ่ายประจำ มองไกลๆเห็นไหมสวยมาก ทรงดีนะคะ อันนี้คือถ่ายมุมกว้าง ที่ไม่ค่อยอยากถ่ายเพราะมันจะเห็นหน้าบริษัทเมื่อกี้ค่ะเห็นหน้าบริษัท ระเบียงนี่นี่มุมของเขามุมของเขาแล้วตรงนั้นก็เป็นน้ำตก แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ปล่อยละเพราะเพราะน้ำมันกระเด็นค่ะแล้วลูกลูกเดินแล้วลื่นนะคะ ก็เลยเลิกเลิกปล่อยน้ำนี้เป็นมุมนี้ก็จะเป็นมุมต้นบอนของเรา นี่มีบอนของเราน้อยหนึ่ง อรุณสวัสดิ์นะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จค่ะ